สวัสดีครับ
วันนี้
ทุกคนครับวันนี้มันอยู่กับ GTA นะครับ แล้วคนเล่นก็เหมือนเดิมนะครับฮวนครับ
ใครยิงกูวะ
ตอนนี้นะครับฮวน
มึงเหรอ
ตอนนี้นะครับฮวนเนี่ยโอ้
What the fuck พ่อมึงดิ
ตอนนี้ครับผมว่าฮวนน่าจะโดนโปรอัดนะครับ ตอนนี้นะครับฮวนก็เกิดใหม่แล้วนะครับ ไม่รู้ว่าทำไมมันบั๊กอย่างนี้ไม่เห็นหลอดเลือดนะครับคุณ ต้องเลือกปืนนะครับ โอเคครับ
เอาไหมต่อไป
ตอนนี้นะครับฮวนก็กำลัง ไป ขโมยรถ ตอนนี้นะครับ จุดหมายก็เหมือนคลิปที่แล้วเลยนะครับค่ายทหาร
โอ้ยเช็ด
เดี๋ยวข้างหน้าจะมาคลิป Roblox นะครับทุกคน ขอให้กดไลค์กด Subscribe ติดตามด้วยนะครับ
โอเดนพ่อมึงดี โอวันเดอร์ฟัดพ่อมึงดี ก็กูลิดอะทำไมเหรอ กูรวยอะ
กดไลค์ช่อง HFW เลยนะครับ ชื่อย่อผมกับวินกับ
What
วัวนะครับ
ปุ้มไม่เป็นไรเลย
ตอนนี้นะครับฮวนก็ขับรถขับจาเข้าไปในค่ายทหาร
หลบแบบดิจิตอลแม
โอ้ตอน่นี้ครับฮวนขับรถชนเลย
ง อุ้ยยังแตก ไม่มีอะไรทำฉันได้ What
โอ้ตอนนี้
ทำได้แล้วอะ
ว่า
ชุบหลบ
ตอนนี้ฮวนทำอะไรก็ไม่รู้นะครับฮวนขับรถชน
<laughs> กล้าเกินว่ะ มาเด้มาเด้ หลบนะเฮ้ย
กดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวผมทำคลิป Roblox นะครับ Roblox นะผมเล่นเยอะมากเลยนะครับ
เดี๋ยวขอ ทำมันนี้อีก2คลิปครับ
ครับเดี๋ยวทำอีก2คลิปนะคะ เดี๋ยวไปทำ Roblox
เฮ้ยมีคนมาช่วยผมด้วยครับเป็นเพื่อนกันครับมังครับโอ้โห
พี่ชาย
พวงชนแล้วครับเพื่อนโอ้โหแม่งไม่ใช่เพื่อนแล้วครับ
ถ้าเราอยาก ความจริงถ้าเราอยากดังต้องอัดชั่วโมงนี้นะ
ฮะ หรือว่า ขอลูกอมหน่อยแตง
โอ้เขาตอนนี้หวยก็แตกแล้วนะครับ โอ้
อย่าเพิ่งปิดอย่าเพิ่งปิด เดี๋ยวรอให้เกิดใหม่
ตอนนี้นะครับเกิดอ๋อหวยก็เกิดใหม่แล้วนะครับ
วันนี้นะครับเราจะมีอาวุธไปค่อย
เดี๋ยวตอนอัดคลิป Roblox อ่ะผมจะเล่นด้วยนะครับเพราะผมเล่นเซียนกว่าทุกคนเลยครับ
มึงว่ากูกากเหรอ
เอ้ย
ใครวะครับ อะไรวะ
กดไลค์กด Subscribe กดติดตามด้วยนะครับมันโดนทหารยิงตายแล้ว ตอนนี้ขโมยหาเรื่องคนนะครับแล้วก็ขโมยเลย
<laughs> วันนี้คือค่ายทหารเหมือนเดิมครับ
ครับ
แต่เพิ่มเติมคือผมจะไปทางลัด What the fuck เฮ้ยเฮ้ย วันนี้มี EP 2ครับ
อันนี้แค่ EP 1นะครับ
เราจะไปในเมืองก่อนครับ ขอชกต่อยกับคนหน่อยครับ เราจะขับรถไปในเมืองก่อนครับ เพื่อไปซื้ออาวุธนะครับ ผมได้เงินมา25 บาท
อันนี้ครับผมซูมกล้องไปหารถนะครับ ทุกคนเห็นอะไรไหม ทุกคนเห็นโคมไฟไหม
รถยังแตก มั้ง ช่างมันครับ อย่าไปช่วย เราไม่ใช่พลเมืองดีครับ เราเป็นพลเมืองชั่วครับเบียดแม่งเลยครับ
ดูครับผม จะบอกอะไรไอ้สองคลิปที่ผมหมายถึงนะครับ ก็คือ EP 2ครับ EP 2เสร็จผมจะมาอัด Roblox ครับ Roblox ก็คือผมน่ะเล่นเยอะมากเลยนะครับรู้ไหมครับ ผมชอบ Roblox มากเลย
แต่ผมชอบ
พี่เป็นเด็ก พี่เป็นเด็ก
โหโหเหินฟ้า เดี๋ยวผมจะไปค่ายทหารแต่ขอไปซื้อปืนก่อนครับ เสียงมันปืนเลยครับ
ก่อนรอหวนไปขายไปซื้อปืนนะครับผมขอ ดูหน้าผมก่อนนะครับ
โฆษณาเล็กตาซอยนะครับ
ก็คือนะครับและก็คือนะครับผมน่ะกำลังที่จะอาชีพ Roblox แล้วผมก็กำลัง แล้วผมมีโฆษณาหนึ่งนะครับให้ทุกคนเห็นนะครับ เล็กตาซอนั่นเอง
ต้องบอกว่าเล็ก
เล็กตา
สนับสนุนเล็กตาซอย
สนับสนุนเล็กตาซอยความอร่อยเต็มที่ดอดอันนี้อ่ะเพื่อนผมกินน่าจะมีคนกินไปแล้วนะครับเพื่อนผมนะครับเพื่อนผมบ้าเล็กตาซอยมากเลยนะครับ โอเคนะครับเล็กตาซอยขวดนี้อย่าลืมไปซื้อด้วยนะครับโอเคครับขายต่อเลยครับแม้จะยังไม่ถึง ที่ซื้อร้านปืนนะครับ
แม่งไอ้สัส โอ้โหโดนชน
โอ้ตอนนี้นะครับหัวรถตกทะเล
ปิดชีพตัวเอง
เหมือนค่ะ โอเคนะครับ ทุกคนอย่าลืมคอมเมนต์หาผมด้วยนะครับว่าจะทำ EP ต่อไปไหมครับ หรือจะให้
EP ต่อไป
จบ
EP นี้ครับ จะให้ถึงตอนไปถึง ที่ร้านปืนครับ แต่ถ้ามืดก่อนก็คงไม่ได้ครับ เพราะมองไม่เห็น แล้วก็มันร้านเขาไม่เปิดครับ
ใช่ครับใช่ครับ ถ้าร้านเขาไม่เปิดแปลว่าเพื่อนผมไปซัดก่อนไปซัดร้านปืนเลยครับ โอเคนะครับ
แล้วเราจะขึ้นไปยังไงเนี่ย จบ EP นี้ได้เพียงเท่านี้ครับ
ครับอย่าลืมกดไลค์ Subscribe นะครับ
แล้วอย่าไปลืมสนับสนุนเล็บตะซอย
ครับ